ฮอดแล้วพระธาตุหลวงเวียงจันทร์เรา งานพระหลวง เดินเดินเวียน อืม มาแล้ว แรง พัด แรง จะเข้าป่ะ แหล่งขายของที่แถวธาตุหลวง นี่ไหว้ วังปู่ศรีสัตนา มาละไหว้ปู่ เรามาไหว้กัน เราจะเดินเข้าพระธาตุหลวง บูชากัน ไปพระธาตุหลวงนมัสการพระธาตุหลวง เดินดู พระธาตุหลวง พระธาตุหลวงเวียงจันทร์เราจะเดินรอบดูมีอะไรมั่ง เปลี่ยนแปลงไปมั่ง ไม่ได้มาสามปีสี่ปีแล้ว เข้ามากราบไหว้ เปลี่ยนแปลงเป็นยังไงมั่งดูชื่นชมดูบรรยากาศรอบๆอืม อืม อืม ดูพื้นที่ที่เราขับทำ อืม ไปเราเดินดู ต่างๆที่ต่างๆ ภายในธาตุหลวง นานปีเราไม่ได้มา มีน้องๆ คือกำแพงมีวัด มันภาพบรรยากาศ รูปประเพณีต่างๆธาตุหลวงสมัยก่อนรูปภาพบาท การละเล่น ภาพวาดภาพ หลวง มุมต่างๆของพระธาตุหลวงสมัยก่อนภาพวาด ภาพวาดซากปรักหักพังก่อนบูรณะมั่งเนี่ย Do not touch. สิมามา แทง โอ้ โอ้เหมือนลูกปืนเลย มีทางเข้าหลายทาง ภายในพระธาตุหลวง เรามาจากตรงนี้ บ่อนจอดรถได้ตรงนี้ อ๋ออ๋อ ข้างหน้าจะไปไหว้ ว่า มีพุทธรูปปางต่างๆสมัยดึกดำบรรพ์แกะสลักขาดแตกหมดแล้วแถวนี้ เก็บไว้ มีประวัติศาสตร์ หลายอยู่ พระพุทธรูป เฮ็ดด้วยพิมพ์ลายปาง สมาธิ ศิลปะขแม ฮาบอนยอนตอนบ่าย โอ้ยอ่านไม่ค่อยออกภาษาลาว อ่าเราดู เข้ามาพระพุทธรูป ซาก โบราณคดี เก็บไว้ดูน่าชมสะอาดสะอ้าน ตกคนละเจ็ดสิบบาทค่าเข้า สามหมื่น สามหมื่นกีบคนละเจ็ดสิบกว่าบาทอ่า เออ ห้ามจับ ห้ามบายพันศัก อืม สาธุสาธุ เดินทางมาดูต่างๆ สามสี่ปีแล้วเราไม่ได้เข้ามาดูที่นี่ เราเข้ามานี่ เราไม่ได้เข้ามาสามปีแต่ไม่ได้มาเข้ามาธาตุหลวงนี่ ก็ตกประมาณสามสี่ปีได้แล้วมั้งเนี่ยการเปลี่ยนแปลง มาดู ยังสวยงามสง่าอยู่กลางเมืองเวียงจันทร์อยู่ สวย หญ้าก็เขียวชอุ่มดูสวยดูแลดี เป็นธรรมชาติ ไม่ได้ปรับปรุงอะไรที่ ทันสมัย ก็เลยดูเป็นธรรมชาติที่สวยงาม เรามาดู วนรอบหนึ่งแล้วลูปรอบหนึ่งแล้วตอนนี้ ดู ดูความสวยงามของภายในรอบพระธาตุจะมีการขายของเราจะเดินดู รอบพระธาตุมีอะไรบ้างมีวัด โรงงานน้ำก้อนเมืองลาว โอ้ มีวัด อ่ามีวัด นี่พระพุทธรูป จะพามา นี่ในพระธาตุหลวง ข้างๆจะเป็นวัดอีก ดูวัดนี่สวยใหญ่สวยงาม คิดถึงเก่าๆเรื่องราวใหม่ๆสิบจากฉันไป จะไม่ทำ เธอสักคำ ว่าเธออยู่กับใคร ไม่เธอลำบากใจ ที่ต้องเอ่ย สิไม่ยื้อไม่ขัดขวาง เพราะฉันเข้าใจดี ว่าชีวิตคนย่อมมี วันที่เปลี่ยนไป ดูวัดสวยงามนี่ข้างๆกับพระธาตุ นครหลวง เราเดิน เข้ามาวัดวัดปิดเหรอ โอ้วัดปิดตัวเนี้ย สิงปิด โอ้ ทางเข้าวัด โอ้ เด็กน้อย วัด เอาไปดู โอ้ มาวัดภายในวัด โอ้สวย สิ่งปลูกสร้าง สวยๆก็ปิด ถอดเกิบปิดเกิบ อ๋อ อ๋อ ศาลาปิดไม่ให้เข้า อืม มีอะไรอ๋อทางนี้มีทางออกไหมเนี่ย เออเอาเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า อ่าไปดูที่วัด นี่ติด พระธาตุหลวง ก็จะเห็นเลย เห็นดูสวยงามเป็นสง่า เมืองลาวที่น่ารักที่น่าอยู่ แต่ไม่มีใครอยู่ด้วย เรามาเที่ยว ลงไว้ดู YouTube ไว้ดู ว่าเป็นยังไงชีวิต การอยู่ดาวชีวิตสงบสุข มีความสุข อ่าพาออกวัด สัตว์สั้นบุญ บุญสวมทั้งวัด ครับหลุมโอ้ย อ่านไม่ออกว่าซานโอ้จริงไปเยอะตอนเนี้ยขายของขายอะไรไม่ค่อยมี วัด ธาตุหลวงใต้ วัดธาตุหลวงใต้ อ๋อแหล่งขายของกัน เยอะ ยุบไปเยอะเลย ไม่มีขายของ เราไปดูซิมีอะไรขายอะไรมั่ง ขายของที่ระลึกต่างๆเยอะแยะ อืม มีที่ของเสื้อผ้ากระติบข้าว ผ้าพันคอ
โอ้เจ้าเป็นคนบ้า คนซอยแน่บ่ได้เฮ็ดมาตั้งแต่เช้า
จักจะซื้อหยัง เออ ดูบุญของธาตุหลวงเวียงจันทร์ ของต้อนของฝาก
เออเสื้อลาวบ่เจ้า
<laughs> เสื้อลาวบ่เจ้า กบจัก มีบ้านก็เต็มแล้ว โอ้ เสื้อใหม่ชิ้นใหม่มีแต่งามๆ ของผู้หญิง เออ อืม ฝั่งนี้ก็มี ป่ะ เออ อืม มีอย่างกันมา ของ อู้มีแต่ของมันเหมือนกันซ้ำกัน อืม โอ้